ข้าพเจ้านางมวลมาศแก้วขวัญค่า ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน ข้าพเจ้าสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า สอนในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สอนในรายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สอนลูกเสือเนตรนารีชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ทำหน้าที่คุณครูที่ปรึกษาห้องม ห้าทับห้า และหัวหน้างานวิชาการ งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู ด้านการจัดการเรียนรู้ การสร้างและพัฒนาหลักสูตร การออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยนำเทคนิคการสอนที่หลากหลาย มาออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะที่สำคัญ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ เกิดทักษะการอ่าน การคิด การวิเคราะห์และเขียน การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ นำเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ มาใช้สร้างแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เช่น การสร้างห้องเรียนออนไลน์ การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ เน้นการประเมินตามสภาพจริง เช่น ให้ผู้เรียนทำงานบนแพลตฟอร์ม Live Worksheet ซึ่งเป็นการทำงานทำแบบทดสอบ ทำแบบฝึกหัด ที่นักเรียนสามารถทราบผลคะแนนหลังการทำงานได้ทันที และสามารถทำได้หลายครั้งเพื่อพัฒนาตนเอง และประหยัดการใช้กระดาษ การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning การอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนรายวิชา การดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับห้า ปฏิบัติหน้าที่สอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจ โดยใช้กิจกรรม เค ดับเบิลยู แอล Plus สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ ทักษะทางภาษาทั้งสี่ทักษะ คือทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ต่างเป็นทักษะที่มีความจำเป็นสำหรับผู้เรียน ซึ่งทักษะการอ่านนับเป็นทักษะที่สำคัญ และใช้ประโยชน์มากที่สุด เช่น นำไปใช้ในการอ่านประกาศ อ่านฉลากยา อ่านคำชี้แจงการใช้เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ดังนั้น การฝึกให้ผู้เรียนมีความเข้าใจในเนื้อหาที่อ่าน และอ่านอย่างถูกวิธี จึงมีความจำเป็นสำหรับผู้เรียน เพราะการรู้จักและฝึกฝนการอ่านอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ผู้เรียนมีพื้นฐานในการอ่านที่ดี จากการดำเนินงานผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศพบว่าผู้เรียนร้อยละเจ็ดสิบขาดทักษะสำคัญในการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจในเรื่องที่อ่าน และไม่สามารถจับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้ ข้าพเจ้าจึงริเริ่มพัฒนาการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจ โดยใช้กิจกรรม เค ดับเบิลยู แอล Plus สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละเจ็ดสิบห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้การอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจโดยใช้กิจกรรม เค ดับเบิลยู แอล Plus ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงคุณภาพ ผู้เรียนเกิดทักษะในการอ่านภาษาอังกฤษ สามารถแสวงหาความรู้ ศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเอง และที่สำคัญสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
S Hopeless สิ้นหวัง